ตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณ สิบเจ็ด วันนะคะ มันก็จะมีบางบวมๆตรงนี้เขาบอกว่ารอให้ยุบเอง พอหลังจากตัดไหมแล้วไม่ต้องประคบอะไรแล้ว อันนี้ก็ทายา ทายาตัวนี้อยู่นะ ก็เดี๋ยวซื้ออีกตัวหนึ่งเพิ่ม แผลก็ประมาณนี้ มองเห็นแผลไหม ตรงนี้มันยังมีบุ๋มบุ๋มเพราะว่ามันยังบวมอยู่ตรงนี้บุ๋มบุ๋มตรงนี้บวมบวมงงมากเลย มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ พี่สโนมีเชื้อคีลอยด์พี่สโนไม่รู้ว่ามันยังไม่หายยังไม่รู้เรื่องหรือเปล่าว่าเป็นคีลอยด์หรือไม่เป็นพี่สโนก็กลัวเป็นคีลอยด์เพราะว่าคนมีเชื้อคีลอยด์อะถ้า ถ้าไอ้นี่เมื่อไหร่ก็จะมีเชื้อคีลอยด์เมื่อนั้น ถ้าผ่าตัดเมื่อไหร่อะมีแผลเมื่อไหร่อะแผลลึกๆอะ ก็จะเป็นคีลอยด์พี่สโนก็กลัวเหมือนกัน ถ้าเป็นคีลอยด์ต้องไปฉีดนะ แล้วคือทำตาตอนฉีดอะตอนฉีดยาเจ็บมากตอนทำมันไม่เจ็บ แล้วพอทำเสร็จแล้วยาชาหมดแล้วก็แค่รู้สึกแสบๆอะ ไม่ได้เจ็บอะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเราไปจับแรงๆเงี้ยคือก็เจ็บก็คือแผลนึกออกไหมมันก็จะเจ็บแต่ว่ามันไม่ไม่ได้เจ็บมากมายมาแบบ เจ็บเหมือนเหมือนแผลทั่วไป แผลก็ประมาณนี้ ตาของจริงก็จะสวยนะแต่อย่างเงี้ยคือในกล้องมันดูแบบดูไม่ออกอะ แต่ของจริงคือตาแบบตาจะขึ้นอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ขึ้นเยอะนะพี่สโนทำให้ดูคือมันจะเฉียงเฉียงแต่ไม่ได้เฉียงเยอะมาก แต่คือตาสวยกว่าเดิม ตาเฉียว ตาเฉียว ตาเหี่ยว ตาจิกอะพี่สโนชอบมากเลย เพราะพี่สโนกรีดยาวเห็นไหมกรีดยาวมาถึงนี่แล้วก็ยกหาง เห็นไหมคะ ก็ยกหาง แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยกรีดยาวมากกรีดมาถึงหัวตาเลยอะ แต่ไม่ได้เปิดหัวตาเพราะว่าไม่จำเป็น เพราะพี่สโนหัวตามันไม่ได้ปิดอยู่แล้วเห็นไหมหัวหัวตามันเปิด เนี่ยมันดึงขึ้นอยู่แล้ว อ่ะ ลองอย่างนี้ให้ดู คือหัวตามันเปิดอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดมันหายดีมันคิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะ